สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องฝั่งไทย สบายดีพี่น้องฝั่งลาว เบิดสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ยามเช้าๆ นะฮะพี่น้องนะ เวลา 6 โมงพี่น้องเอ้ย เบิ่งพุ้น พุ้น พุ้น เครื่องบินพี่น้องเอ้ย หนาวๆ พี่น้อง เบิ่งแหน่ อยู่ในประเทศไทยนะพี่น้องนะ อยู่แถวจังหวัดนนทบุรีนะฮะทุกคน บ่าวหลั่งกะส่งน้ำแข็งแหน่ อีกหน่อยหนึ่งมันก็ผสมกันเลยแหละกับความหนาว เพราะว่าหน้าหนาวแบบนี้ก็คิดฮอดบ้านเฮาเด้ทุกคน เมือบ้านเฮา เมือยามพ่อยามแม่ เมือเล่นจังซี่นะทุกคนนะ ป๊าด ทุกคนเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง อากาศยามเช้าๆ หนาวคักอีหลี คือบ่าวหลั่งนี่ก็ใส่เสื้อแขนยาวเด้ทุกคนนี่ เสื้อแขนยาวเต็มที่ ผ้าพันคออีกบาดนี้ ถือว่าหนาวคัก ตอนนี้ประมาณจักองศาแล้วพี่น้อง ประมาณ 20 หรือ 10 กว่านี่แหละ บ่าวหลั่งคิดว่านะ ยามกลางคืนนี่แฮงหนาว หนาวแฮงอีหลีทุกคน
บ่แม่นบ่าวอิ๋วคือพายกระเป๋าจังซี่บ่ดูเอา
นี่ บ่าวอิ๋วนั่นคือกระพายกระเป๋าจังซี่ บ่าวอิ๋ว นี่ๆๆ คือพายกระเป๋าใหม่ อันจกออกมาด้วยในโทรศัพท์ อันในอันกระเป๋าน่ะพี่ยังนี่ฮะ
นี่
โอ้ เบิ่ง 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 เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 นี่ทุกคน บ่าวอิ๋วซื้อใหม่แล้วเด้อทุกคนเด้อ บ่าวอิ๋ว
ที่ว่าเห็นวันนั่นไง
ที่ว่าเห็นวานนี่เนี่ย บ่าวอิ๋วซื้อใหม่แล้วนี่พี่น้อง เว้ย ราคาหลักหมื่นนะฮะทุกคนนะ
12,000 บาท
นี่ ป๊า
แถมกระเป๋าด้วย
นี่ สุดยอดเลย สุดยอดเลยพี่น้อง คือบ่าวอิ๋วก็เริ่มต้นเฮ็ดยูทูบแล้ววันนี้ทุกคนเอ้ย ฝากติดตามให้ ฝากติดตามบ่าวอิ๋วเลยเด้อ แม่นบ่
ฝากติดตามช่องอิ๋วด้วยพี่น้อง ช่องจะหมื่น
บ่าว ชื่อแนวใด ชื่อแนวใด
แต่สิไปใหญ่ข้อมูลนะ ใส่โทรศัพท์เนี่ย
ชื่อแนวใดก็
ชื่อยูทูบบ่าวอิ๋ว บ่าวอิ๋วแรงงานลาว channal ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อ
ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวอิ๋วด้วย
โอเค ครับ ครับ